The land here is desolate and bare, but then so is most land in mountainous Greece. It's as good a place as any to establish a city, and you have your good friend Theseus to help you. He's out and about in Attica, visiting other cities in the region and convincing them that they should place themselves under your wing. Though the city of Athens itself might not have the resources to prosper, perhaps it can grow into a mighty city once it is banded together with its neighbors. There's only one problem with claiming land in Attica. Minos, king of Knossos and master of the Minotaur, calls this land his own and won't take too kindly to someone trying to build a new city upon it.
แผ่นดินนี้เป็นแผ่นดินที่ถูกทิ้งร้างไว้ แต่ว่าเป็นแผ่นดินที่เยอะที่สุดในหมู่หุบเขาแห่งกรีก มันก็เป็นสถานที่ที่ดีที่ได้ตั้งเมืองและท่านก็เป็นเพื่อนที่กับทีซีอุสที่พอจะช่วยท่านได้ ท่านนั้นออกมาจากแผ่นดินที่อาร์ติกาเพื่อสร้างเมืองเล็กๆที่อยู่ในเขตนั้น อย่างน้อยก็เพื่อช่วยเหลือเป็นปีกที่ดีได้บ้าง ถึงแม้ว่าเมืองของเอเธนนั้นจะไม่ได้มีทรัพยากรที่เยอะมากมายเท่าไหร่ แต่อย่างน้อยมันก็สามารถที่จะเป็นเมืองที่เติบใหญ่ได้ และสามารถทำให้เป็นศูนย์กลางที่อยู่ร่วมกันของเหล่าพันธมิตรมากมาย แต่มันมีแค่ปัญหาเดียวที่จะครองพื้นที่ในอาร์ติกา ไมนอส ราชาแห่งโครโนส และเจ้าแห่งมิโนทอร์ ได้ยึดแผ่นดินนี้เป็นของตัวเอง และเขาคงไม่ปราณีเท่าไหร่ถ้าเราพยายามที่จะสร้างเมืองบนผืนแผ่นดินแห่งนี้ อืม มันก็น่าอยู่หรอกนะ <coughs> งั้นก็หมายความว่าเราต้อง ในเมื่อมันไม่มีการจับปลา มันก็หมายความว่าเราต้องแกลเลอรี่ก่อน ปิด เกมแดรี่พร้อม ตรงนี้เป็นจุดนัดตกของ หนึ่ง สอง สาม วางแผนไว้ล่วงหน้า หนึ่งสเต็ปเสมอ บ่อน้ำ เมือง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง โอเค ตลาด แล้วก็ของสวยงาม Food of Vendor หมดแรงงาน เน้นไปที่ Storage and Distribution ซ่อมบำรุง โลกหมอ โอเค คนไม่พอ ตอนนี้เราอยู่ปีเอเทน ใครใครค้าอะไรดูหน่อยสิ อันนี้ค้าปลาแน่นอน แต่เป็นคลาสสิกแย่ชิบ ตอนนี้เราต้องการชาวเมืองก่อน นี่ ไม่ ราชาโคโนสใจร้าย เมืองเพิ่งตั้งไข่เองนะแสด เอาตังไปก่อน ทำไมต้องตรงนี้ ตัวทีเอาไป สุดท้ายก็กลับมาตั้งเมืองใหม่ แย่ชะมัด เออ
Who's next? Okay, next.
ชีวิตเจ้าเมืองนั้นช่างบัดซบ อืม แดลี่สามจุดก่อน ขยันขันแข็งหน่อยชาวเมือง ตอนนี้ประชากรอยู่ที่ต้องการ สี่สิบเก้า คน คนก็ค่อยๆทยอยเข้ามา เราพอจะค้าขายอะไรกับทีโอโพเมียได้บ้าง วีดกับโอลิฟ แต่เราไม่มีสักอย่าง ขอโทษด้วย ฉันจะไม่ตี ฉันจะไม่สู้ เพราะฉันไม่มีอะไรเลย ฉันมีอยู่แค่นี้ จะให้ฉันเอาอะไรมาตั้งรับ เอาตังค์ไป บายบาย มีโนทอมา แต่คราวนี้สร้างไกลกว่าเดิม หวังว่ามันคงไม่เข้ามาตีเราเนาะ โอเค เดี๋ยวเพิ่มไปที่ storage แทน กระจายอาหาร โครนอสกลายเป็นศัตรู ก็อุตส่าห์เอาคนมา พยายามตีฉัน แล้วฉันจะไม่รู้หรือว่าจะเป็นศัตรู ว่าแต่มาราธอนขายอะไรวะ อ่า มาราธอนขาย ซื้อ fleece olive oil ท่านตายเถอะ มันไม่ได้ซื้อขายอะไรที่มีประโยชน์กับตูเลย เทปไล sell more fleece โอเค เทโมโพไลขาย fleece แล้วเหรอ โอเค จัดไป รับทุกอย่างยกเว้น รับแค่ fleece แล้วก็ซื้อ fleece เอาจำนวนที่ต่ำที่สุดก่อน เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง สาม สามตันพอ แล้วก็ distribute fleece vendor อืม college ตามด้วยโพเดียม Export ที่แต่เราไม่มีอะไรขายเลยเนี่ยสิ เพราะฉะนั้นเราต้องรีบทำทุกอย่างให้เร็วที่สุด อืม สถานีตำรวจน่าจะอยู่ตรงใกล้ๆกับนี่ แต่ว่า อ่า จะมาสปีตรงนี้ เธียเตอร์ตรงนี้ แล้วก็จบด้วยสถานีตำรวจ สถานความงาม ปาร์ค ตอนนี้ประชากรเท่าต้องการอีกเท่าไหร่ สี่สิบสอง worker อืม มันก็มีเท่านี้นะ เพราะงั้น เดี๋ยวเตรียมพื้นที่เผื่อสำหรับยิมเนเซียม ใจเย็นๆหน่อยเด้ ฉันเพิ่งสร้างเมืองเองเนาะ โอ้โน้ตบุ๊กอีกแล้ว เอาเอาตังค์เว้ย เดี๋ยวเราต้องซื้อปลาจากอีกแผ่นดินหนึ่งด้วย ตามแผน เพิ่ม culture แล้วคนขยายเมืองเพิ่มจริงๆด้วย อ๋อ เมืองไหนนะที่ City Request ที่ขออาหาร ส่งไปเลย ตอนนี้เอาเรื่องแรงงานก่อน Temporary Become Vessel ขอบคุณครับ ตอนนี้คนงาน สิบสาม worker นี้ ซื้อ fish ลดไปที่ แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง โอเค <coughs> แพะเลี้ยงก็ไปสหาย โอ้ วางงาน เก้าเปอร์เซ็นต์ ละ น่าจะมีอะไรจัดเก็บภาษีได้นะให้ตายเหอะ เจ็ด แปดละ อืม แต่ว่ายังมีไม่เข้าบ้านอีกสิเนี่ย อืม Housing goal has been met ขอบคุณครับ ตอนนี้ก็เหลือแค่บาสเกตกับ skin เอ้ย บาส เหลือแค่ตะกร้าปลากับขนแกะ เทมโบบาเลียเลิฟอยู่ แต่เราก็หาวิธีกำจัดมิโนทอร์ไม่ได้สักที โอเค ครบละ set aside
In spite of King Minos, Athens is on its way to becoming a great city. Already, several small cities in and around Attica consider you their friend, or have placed themselves under your leadership. But Athens' growth will always be stunted as long as you suffer under the yoke of Minos.
ถึงแม้ว่าจะถูกราชาของไมโนสรบกวนบ้าง แต่เอเธนก็ได้ขยับขยาย ตัวเป็นการเริ่มต้นที่ดีที่จะกลายเป็นเมืองที่ยิ่งใหญ่ และเมืองเมืองรอบๆเมืองที่อยู่แถวแอตติกาก็ เลือกที่จะเป็นเพื่อนหรือยอมที่จะ เป็นพวกเดียวกับท่าน แต่ว่าการเติบโตของเอเธนนั้นก็คงยังมีรอยสะดุดตราบใดที่ ยังมีปัญหากับเจ้ากระทิงไมนอสนั่นอยู่